เรียนนี้ค่ะ โรงเรียนเดชอุดมค่ะ จากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นโรงเรียนน้องใหม่เหมือนกัน ยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง นานเนิ่นในห้วงนภา จันทราอาบฟ้า ด้วยแสงแห่งรัก สว่างไสว ความรักดุจดั่งพระจันทร์ งดงามและมั่นคง ทว่าในเงามืดลึกล้ำ ราหูคอยซ่อนกาย เพื่อกลืนแสงให้ดับวาย ฝากไว้เพียงความเจ็บปวด แก่หัวใจมนุษย์ ค่ำคืนนี้เรื่องราวแห่งรักและการพลัดพราก จะถ่ายทอดผ่านเสียงดนตรีและท่วงทำนองลูกทุ่ง จากแสงจันทร์อันอ่อนหวาน สู่เงามืดแห่งราหูผู้โหดร้าย
เดือนโดดหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ้ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสบาย นกเขาเพียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสภณมันหมาย ไม่ไกลไปจากความจำ คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริง